สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะตัวเบนเองนะคะ มีกระเป๋าอีกหนึ่งใบแล้วกันที่อยากจะมาเล่าถึงประวัติแล้วก็ตัวรูปแบบข้อดีข้อเสียของตัวกระเป๋านะคะ เพราะว่าสาเหตุที่สำคัญนะคะของแบรนด์นี้ก็คือกระเป๋าใบนี้ไม่มี shop อยู่ที่เมืองไทย แล้วถ้าสมมุติว่าเราอยากจะได้เราก็จะต้อง pre-order ซื้อใน IG แล้วถ้าใครนะคะที่ตอนนี้ก็แน่นอนว่ามันเปิดประเทศแล้ว ถ้าอยากที่จะได้กระเป๋าแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะไปซื้อได้ ถ้าโซนเอเชียของเรามีประเทศไหนบ้าง ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ประเทศที่มีก็คือจะเป็นพวกญี่ปุ่นฮ่องกงและที่ใกล้ๆของเรามากที่สุด คือสิงคโปร์ค่ะ และอยากจะบอกว่าราคานะคะโซนเอเชียเนี่ยก็จะแพงเป็นพิเศษนะ ต้องบอกเลยว่ากระเป๋าก็คือถ้าไปดูตามในคลิป YouTube นะคะ ที่ไปซื้อกระเป๋าแบรนด์นี้ที่สิงคโปร์ราคาก็ค่อนข้างสูงมากๆเลย เพราะว่าจริงๆต้องบอกก่อนนะว่ากระเป๋า luxury นะคะในโซนเอเชียเนี่ยจะราคาสูงมากเป็นพิเศษนะคะ ถ้าใครที่อยากจะได้กระเป๋า luxury นะคะ ราคาถูกเนี่ยจะต้องเป็นคนที่เดินทางไปฝั่งยุโรปละกัน เพราะว่าฝั่งยุโรปเนี่ยกระเป๋าเนี่ยราคาดี บางประเทศก็คือราคาดีมากถูกที่สุดในโลกละกันนะ แต่ว่าบางประเทศก็คือยังไม่ถูก ไอ้คำว่าถูกที่สุดในโลกเนี่ยของเบนเนี่ยมันก็ตีความได้ว่าในเรื่องของการที่เราได้ rate ค่าเงินที่ดีกว่า ราคากระเป๋าที่ถูกกว่านะคะ แล้วคูณค่าเงินไป และนอกจากนั้นเรายังได้ tax refund นะคะ ใครที่เดินทางไปต่างประเทศช่วงนี้และซื้อของมา และต้องการที่จะได้ tax refund ต้องบอกก่อนเลยนะว่าจะต้องไปที่สนามบินเร็วนะคะ ถ้าไปที่สนามบินช้าเนี่ยก็อาจจะอด tax refund นะ ซึ่ง tax refund ที่ได้เนี่ยก็คือประมาณ 12-15% ของราคากระเป๋า ซึ่งถือว่าสูงมาก มาพูดกันต่อนะคะ คือวันนี้นะคะ พูดกันมาสักยืดยาวเลยแบรนด์ที่เราจะมาพูดถึงนะคะ ก็คือ Goyard นั่นเอง แล้วคือ Goyard ของเราเนี่ยเบนจะบอกเลยว่าคือ Goyard Goyard ของเรานั่นเองนะคะ ก็คือแน่นอนนะคะ ประเทศต้นกำเนิดของเขาคือฝรั่งเศสค่ะ แล้วก็จะบอกเลยว่าเป็นกระเป๋าที่ขายดีแถวยาวนะคะ แล้วก็หาของยากด้วย แล้วก็ จำกัดจำนวนซื้ออย่างแน่นอนนะคะ แน่นอนว่าถ้าคุณเดินทางไปซื้อนะแล้วไม่เคยซื้อมาก่อนเนี่ย คุณก็จะได้ซื้อกระเป๋าแบบโควต้าประมาณ 6 ใบต่อปีนะคะ และถ้าคุณซื้อเต็มโควต้านะคะ คุณก็ไม่สามารถซื้อได้เลยใน 1 ปีนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องบอกเล่ามานะ จากคนที่ไปซื้อของละกัน แต่กฎนี้อาจจะขึ้นอยู่กับบางประเทศ อาจจะขึ้นอยู่กับบางประเทศที่ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าราคากระเป๋าใบนี้นะคะ โซนเอเชียเนี่ยค่อนข้างแพงมาก ก็เลยจะแบบทำให้การไปซื้อแต่ละครั้งเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้แบบโหมลงไปซื้อเข้าใจป่ะ คือแบบเหมือนกับเฮ้ยฉันเข้าไปแล้วฉันจะต้องเต็มโควต้าต้องใช้สตินะคะในการซื้อ เพราะเคยบอกแล้วนะ เคยบอกเพื่อนๆแล้วนะคะ ทุกคนว่ากระเป๋าทุกๆแบรนด์นะคะ ราคาค่อนข้างแรงมากและราคาค่อนข้างแพงด้วย ซึ่งและแน่นอนนะมันก็เลยทำให้เราต้องมีสติทุกครั้งที่ช้อปปิ้งนะคะ วันนี้นะคะที่จะเอามาพูดเนี่ยก็คือกระเป๋ารุ่นนี้นะคะ จริงๆจะบอกเลยว่าเป็นกระเป๋าข้อดีของเขาเราต้องพูดถึงข้อดีของแบรนด์นี้ คือเป็นกระเป๋าที่เป็น canvas ปั๊มลายนะคะ แล้วก็ข้อดีจริงๆที่จะต้องบอกเลยว่าสาวกแบรนด์นี้นะคะทำไมถึงหลงรักทำไมถึงแบบเฮ้ยฉันซื้อฉันชอบฉันอะไรอย่างนี้ เพราะว่านางมีน้ำหนักที่เบาและน้ำหนักที่เบาของนางเนี่ยแหละทำให้เป็นกระเป๋าที่ยอดฮิตไม่ว่าจะเป็นคนวัยทำงาน คนพ่อแม่ คนที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องการที่จะถนอมบ่าของเราก็คือเลยเป็นใบที่ฮิตมาก วันนี้นะคะเราไม่ได้พูดถึง tote เราไม่ได้พูดถึงอะไร เราไม่ได้พูดถึงตัวโอเคต่างๆ ที่ราคาถูกกว่าชาแนลแล้วก็ได้คุณภาพที่เหมือนกัน คือจะบอกเลยว่าอันดับแรกนะ ที่เรารู้สึกว่าเราชอบแบรนด์นี้ในการใช้คือ 1 นางเป็น canvas ที่มีความทนน้ำเราจะรู้สึกว่าการใช้หลุยส์วิตตองเนี่ยคือถ้าเราแบบน้ำแล้วเราก็เช็ดมันก็สบายดีเว้ยไม่ต้องดูแลเยอะ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ ที่จะบอกเลยว่าเฮ้ยสบายดีที่จะแบบไม่ต้องดูแลเยอะ และนอกจากนั้นนะคะ แต่ก่อนเนี่ยจะบอกเลยว่าเคยรีวิวไปก็คือสีดำสีน้ำตาลเนี่ยจะเป็นราคาที่ถูกที่สุด แต่ตอนนี้รู้สึกว่าตัวแบรนด์นะคะเขาได้ปรับให้กระเป๋าเนี่ยทุกๆสีอะราคาเท่ากันก็เลยคือจะบอกเลยว่าถ้าคุณซื้อสีไหนนะคะ ก็คือราคาเท่ากันไม่ได้มีคำว่าเป็นสีพิเศษแล้ว มาใบนี้ชอบตรงไหนนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคือชอบ drawstring มากๆแล้วคือรู้สึกว่า drawstring เนี่ยเป็นกระเป๋าที่ใช้ง่าย แต่ถามว่าซื้อใบนี้มาแล้วแอบผิดหวังหรือเปล่าก็คือคำว่า drawstring นะคะ คือทุกคนชอบเพราะว่าความเป็นหูรูดของนางนะหูรูด จะบอกว่านางอ่ะคือรูดแต่นางรูดไม่สุด คือ point ของกระเป๋าใบนี้คือนางรูดแบบฟิตๆเนี่ยคือนางได้แค่นี้ ซึ่งฉันเลยคิดว่าแบบโอกาสที่จะเกิดการล้วงเนี่ยเป็นไปได้ง่ายมาก และสายนะคะจะบอกว่ารุ่นนี้นะ บางคนถามว่าเฮ้ยตอนแรกอะฉันก็คิดว่าไซส์ของเขาเนี่ยมันควรจะประมาณแค่นี้นะคืบหนึ่งแต่นางก็คือมียาวกว่า ใส่ของได้เยอะจุใจจริงๆ แล้วก็เป็นกระเป๋าที่น้ำหนักเบา ถามว่าตัวกระเป๋าเนี่ย balance กับสายไหมสำหรับฉันในความรู้สึกฉันคิดว่าถ้าสายใหญ่ขึ้นอีกสักครึ่งนิ้วเนี่ยน่าจะดีกว่า เพราะว่าอันนี้ดูแบบเล็กแล้วใส่ของเยอะมันอาจจะแบบขาดหรือเปล่า เพราะว่าบางคนที่ใช้ tote นะคะ ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยตรงสายตรงข้อต่อตรงนี้มันดูแบบค่อยๆแบบเปลือยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาใส่ของหนักใช่ไหมแล้วตัวสายเนี่ยมันค่อนข้างแบบเล็กไงมันก็เลยเวลาดูมือสองก็สามารถสังเกตได้ง่ายนะคะ ในเรื่องของตัวข้อต่อ แต่มาพูดถึงอันนี้นะคะ ว่าปรับสายอะไรได้บ้าง เราต้องบอกก่อนเลย จะบอกก่อนนะคะว่าตัวสายนะคะ การปรับของเขาเนี่ยคือได้แค่นี้นะจ๊ะ ก็เขาจะมีที่ล็อกให้ดูล็อกให้กับข้างในกระเป๋านะในการล็อกสายซ้ายขวาตรงนี้นะ ซึ่งไม่สามารถที่จะปรับได้เห็นปะว่าเขายึดตัวสายตรงนี้นะคะ ตรงจุดตรงนี้แล้วยึดตรงนี้แสดงว่าเขาว่าต้องการให้เราใส่ของหนักแน่เลยเขาเลยยึดแบบนี้เพื่อให้มันดูแบบดูแข็งแรงนะคะ แล้วก็ดูเป็นทรงนะ ข้อดีนะคะของกระเป๋ารุ่น drawstring เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า drawstring เนี่ยคือข้อดีของมันเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราอะใส่ของได้แบบมากมายจุใจรู้สึกแบบเฮ้ยตอบโจทย์ในสำหรับคนที่แบบเฮ้ยอยากจะโยนของเนี่ยใส่ลงไปอ่ะมาเราลองกันนะคะก็คือรูดแบบนี้นะ คือรูดอันนี้คือสุดคือฉันพยายามจะรูดให้สุดแต่คิดว่าใช้จริงคงไม่มีเวลารูดแบบนี้คือเต็มที่มันคือได้แบบนี้รูแบบฟิตๆแบบนี้คือรูดแบบนี้เข้าใจปะแล้วนางก็สะพายแบบอย่างนี้ซึ่งจริงๆแล้วกระเป๋าอะแอบดูใหญ่ไปนะคือถ้าบางคนอะรู้สึกว่าอยากได้กระเป๋าที่ทรงแบบ drawstring ที่เล็กกว่านี้อาจจะไม่เหมาะเพราะนางมีความเป็น drawstring ที่อ้วนๆแล้วก็ยาวๆแต่ถ้าเป็นรุ่นของชาแนลเนี่ยมันจะแบบสั้นๆนิดนึงประมาณนี้นะแต่ว่าอันนี้ก็คือจะอ้วนๆอ้วนๆเหมือนกันแต่ยาวกว่า อันนี้นะคะก็คือกระเป๋ารุ่นนี้นะคะมีให้เลือกหลายสีมากๆเลยคือราคาตอนนี้ก็คือแบบต้องไปลองตามกันเพราะว่ามีหลากหลายราคาเพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยราคาของกระเป๋าของ Goyard เนี่ยนะคะ Goyard หรือ Goyard เนี่ยมันไม่ตรงกันคือบางประเทศเนี่ยของกระเป๋าใบนี้ก็จะดูแบบราคาถูกก็คือถูกที่สุดอะต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นที่ฝรั่งเศสแต่เวลาเราเข้าไปซื้อเนี่ยมันอาจจะไม่มีของอันนี้ก็เลยคือบางคนอาจจะซื้อจากสิงคโปร์ก็คือราคาสูงกว่าแต่ข้อดีนะจะบอกเลยนะคือการที่ได้รับกระเป๋า Goyard เนี่ยคือของเขาเนี่ยเป๊ะแล้วก็อยู่ทนมากแต่ว่าข้อเสียก็คืออย่างที่บอกถ้าไม่ใช่เป็นรุ่นไส้งอนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือจะมีความแบบความเสื่อมของสายไงเพราะว่าเนื่องจากกระเป๋าที่เคยบอกว่าข้อดีของนางคือเบา ความเบาของนางเนี่ยแหละทำให้เราใส่ของเยอะขึ้นจบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวกระเป๋าใบนี้นะคะถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับแบรนด์นี้หรือว่าใบนี้ก็สามารถที่จะ comment ได้นะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามกันนะคะอย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องของเบนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็ไปติดตามกันได้ทาง IG ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะกดติดตามกันได้นะคะทาง IG ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ